สวัสดีค่ะนักเรียนและสวัสดีค่ะ ผู้ที่รักในการเรียนรู้วิชาภาษาอังกฤษทุกท่าน วันนี้อังกฤษครูมะเหมี่ยวก็มีสาระดีๆเกี่ยวกับภาษาอังกฤษมานำเสนอค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมานำเสนอวิธีการออกเสียงภาษาอังกฤษแบบ สามถึงห้า พยางค์นะคะ ว่านักเรียนจะมีวิธีการออกเสียงภาษาอังกฤษให้เหมือนเจ้าของภาษามากที่สุดทำยังไงนะคะ โอเคนะคะ เรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ โดยคุณครูจะสอนที่คำแบบสามพยางค์ก่อนนะคะ คำแรกนะคะคือคำว่า billionaire billionaire B I L L I O N A I R E billionaire คำนี้นะคะมีสามพยางค์นักเรียนจะต้องลงเสียงเน้นหนักที่พยางค์ที่สามนะคะ billionaire แปลว่าเศรษฐีพันล้านนะคะ ต่อไปคำที่สองค่ะ interest interest คำนี้สะกดว่า I N T E R E S T interest นะคะ แปลว่าสนใจ คำนี้จะลงเสียงเน้นหนักที่พยางค์ที่หนึ่งค่ะ คำว่า in นะคะ interest ต่อไปค่ะ คำที่สาม continue continue C O N T I N U E continue เน้นหนักที่พยางค์ที่สองนะคะ แปลว่าดำเนินแล้วก็ไปเรื่อยๆค่ะ ดำเนินไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปค่ะ คำที่สี่นะคะ instead ค่ะ สะกดว่า I N S T E A D instead ลงเสียงเน้นหนักที่พยางค์ที่สองนะคะ instead แปลว่าแทนค่ะ ต่อไปค่ะ คำว่า develop develop D E V E L O P develop ลงเสียงเน้นหนักที่พยางค์ที่สองนะคะ แปลว่าพัฒนา ดังนั้นนักเรียนจะเห็นว่าถ้ามีสามพยางค์นะคะ ส่วนใหญ่แล้วเราจะออกเสียงเน้นหนักที่พยางค์ที่สองนะคะ โอเคนะคะ ต่อไปคุณครูก็จะสอนการออกเสียง stress คำ สี่ถึงห้า พยางค์นะคะ คำที่หนึ่งค่ะ fascination F A S C I N A T I O N fascination fascination มีสี่พยางค์นะคะ แปลว่าน่าหลงไหล คำนี้จะลงเสียงเน้นหนักที่พยางค์ที่สี่นะคะ fascination fascination อ่ะขอโทษค่ะ พยางค์ที่สามนะคะ fascination ออกเสียงเน้นหนักที่พยางค์ที่สามค่ะ ต่อไปนะคะแบบห้าพยางค์นะคะ administration administration ถ้ามีห้าพยางค์เราจะออกเสียงเน้นหนักที่พยางค์ที่สี่นะคะ คำว่า trade administration แปลว่าการบริหาร โอเคนะคะ ภาษาอังกฤษมัน